ครับปู่
โทรมาไม่หยัง
โอ้ยก็โทรมาถามแล้วเนาะว่าเป็นจังไดกลับมาแต่เอ่อน่าจะรวย
ฝันว่าได้ลูกได้เมียเลย
ฮะ
ฝันว่าได้เมียแล้วได้ลูกผู้นั้นมัน
วาย บ่แม่นคือหรอบ่ปู่
ลูกมัดลูกขี่ใส่ได้ล่างขี่ลูกเอ้ยลูกก็ลูกผู้หญิงอะมาขี่ขี้ลายแท้ลูกน้อย
อ่า
ได้ลูกน้อยอุ้มลูกน้อยแล้วลูกขี่ใส่ได้ล่างน้ำนะ
เออ ลูกไม่ยิ่งซ้ำ
อืม
มันตีความฝันว่าจังไดด้าน
บ่ฮู้แหล้ว แต่ฝันเมื่อคืนนี่นะ เมื่อคืน เมื่อคืนก่อนนั่นฝันว่า ไปเห็นพระพุทธรูป ไปเห็นพระพุทธรูปบัดนี้พระพุทธรูปโอ้พระพุทธรูปองค์นี้คืองามแต่เนาะก็เลยย่างไปว่าสิไปกราบพระพุทธรูป
ครับ
แต่กำลังสิคุกเข่าลงกราบบัดนี้ก็มีผู้หนึ่งเพิ่นกราบอยู่ก่อนแล้วบัดนี้
ครับ
พอแต่ก้มกราบลง บ่ทันได้เงยดอกกราบแล้วก็ บ่ทันได้เงยขึ้นบัดนี้เอามาหยังล่ะพ่อออกเพิ่นว่าเอาพระพุทธรูปคือเว้าได้ว่าซั่น
อ๋อ อ๋อพระพุทธรูปถามนี่
เออพระพุทธรูปคือเว้าได้เงยขึ้นไปแล้วบ่แม่นพระพุทธรูปบัดนี้เป็นพระ
อืม
เที่ยวมาก้มมาถ่มน้ำลายเพิ่นว่าถ่มน้ำหมากเพิ่นว่า โยม อันพอออกมาหยังแหน่โอ้ก็มาว่า อยากขอบุญขอกุศลนำปู่แหน่ละมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำ
ครับ
เออมีเงินแหน่บ่ซั่นน่ะ บ่มีแล้วหลวงปู่เอาสามสิบบาทก็บ่มีติ บ่มีแล้วสามสิบบาทก็บ่มีว่าสิเฮ็ดจะเฮ็ดหยังล่ะหลวงพ่อสิให้เฮ็ดบุญจักสามสิบบาทนี่นะเพิ่นว่า
อืม
สิให้เฮ็ดบุญจักสามสิบบาทนี่นะเฮ็ดบุญไว้แหน่
ครับ
แต่ว่าหลวงพ่อเพิ่นให้เลขเขาบ่ว่าคิดในใจบ่ได้เว้าออกมาดอก ก็เลยว่าป้าหลวงพ่อเพิ่นให้เลขว่าให้เฮ็ดบุญสามสิบบาทนี่
อืม
เฮ็ดเฮ็ดบุญไว้แน่เด้ออย่าลืมอย่าลืมเด้อโยมเด้อไหนๆก็ได้มาแล้วก็เลยถามว่าหม่องนี้มันเป็นหม่องใดล่ะ เอ้ยเจ้ามาดูอยู่เจ้ายังสิจำบ่ได้บ่ แนมไปแนมมาเอ๊ะ ไปเห็น เลขนั่น
ว่ามันเป็นปู่สถิตหรือบ่ซั่น
มองนี่มองปุ๊บมาเฮ็ดเลขมือนั่น เองมันเป็น
เออ
เออเอา ก็เลย ไปไปไปอาตมาสิคุยกับพ่อออกทั้งพี่ก่อนวันนั้นอย่าลืมเด้อเฮ็ดบุญจักสามสิบเด้อเห็นไหม
อืม
พอบ่เฮ็ดหลายก็เฮ็ดจักสามสิบบาทก็พอละละ เพราะอาตมาได้บุญนำแน่
เออ แสดงว่าน่าจะเป็นปู่สถิตบ่
จังว่าว่าเด้อก็ก็บ่เข้าใจ
อืม โอ้ยแล้วจะมาตามขับมาเข้าฝันเลยตัวนี้
ปานนั้นก็เริ่มตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมามาเมื่อคืนเนี่ยมาฝันว่าได้ลูก
อืม
ฝันว่า เออได้ได้ทั้งลูกได้ทั้งเมีย
โอ้
เมียละได้ลูกผู้หนึ่งลูกก็ลูกน้อยลูกน้อยมาขี่เมียผัดบ่ลูก เจ้าของก็ได้ล่างเอ้ยเนาะกูได้มาล่างขี้ล่างเงี้ยวลูกเต่าซ้ำเผาเนาะ สิเรียกไงวะเฒ่าไม่แห้งแล้ว จมใครจมจมจนหูเมื่อแล้วกูสิเลี้ยงไงวะเฒ่าแล้ว
อืม
ได้เมียกับเมียก็มามีลูกหน่อยเฮ็ดจังไดเนาะกูเนี่ยเนาะ
เออ ฝันสองคืนติดติดท่าน
เออฝันสองคืนติด
เออสิบ่ได้แนมหน้าเบิ่งคักๆบ่บ่แม่นปู่สถิตบ่
ครับ บ่เคยเห็นหน้าแล้วปู่สถิตหน้าตาแบบไหน
อืมนั่นแหละ
แต่ว่าตอนไปนั่นเห็นเป็นพระพุทธรูป
อืมตอนที่กำลังว่าสิไหว้นั่นนะ
เออแนมไปเห็นพระพุทธรูปเป็นนางอยู่เลาะฟังหวย
อืม
นั่งอยู่เลาะฟังหวยย่างย่างลัดไปว่าสิไปก้มกราบเพิ่น
ครับ
มาหยังล่ะบ่ออกเอ้าพระคือเว้าได้ว่าซั่นดอก
อ่าง่ายไปสได้ได้
อืมว่าพุทธรูปคือเว้าได้ว่าซั่นเงยหน้าขึ้นไปแล้วเพิ่นเคี่ยวหมาก
อื
จ้าจ้าอยู่โอ้หลวงพ่อ
ม แต่มาบอกเลขเอ่อมาบอกว่าสิให้เฮ็ดบุญอีกสามสิบซ้ำสิไปเอาเลขได้มื้อนั้นน่ะ
เออแต่เพิ่นว่า มีเงินบ่สามสิบ
อืม
โอ้ยบ่มีแล้วหลวงพ่อบ่มีจิตของเลยตอนนี้บ่มีคนบาท เออมีบ่มีก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่าให้เฮ็ดบุญในเด้อจักสามสิบบาทเด้อเพิ่นว่า
อืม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  นะ
อย่าหลงอย่าหลงไดขนาด
มาสิแม่นล่ะปู่
เออก็เลยว่าห่วยมันจังได๋มันคือฝันย้อน
อืม
ก็เลยถามว่าหม่องนี้มันเป็นหม่องใดล่ะหลวงพ่อ โอ้ยเจ้าก็มาดูอยู่เจ้าก็สิโหอยู่ตัวเพิ่นว่า
อืม
มัน หลังจากอวยออกจากหลวงพ่อก็มายืนแนมมามื้อนี้กูได้มามื้อนั้นแม่นหม่องนี้คักๆแล้วจ้ะอืม
อืม เอาโอเคครับปู่ขอบคุณหลายๆครับ
เออ
ครับผมครับ
ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ นี่ก็เป็นความฝันนะครับ หลังจากที่ปู่ยอดนะครับ เดินทางไปที่อำเภอนาจะหลวยนะครับ ก็ไปเอาเลขนะครับ ซึ่งก็บ่ฮู้นะครับ ตอนไปเอาเนาะว่ามีหลวงพ่อนะครับเพิ่นชื่อปู่หลวงพ่อสถิตนะครับ อืมนะครับเพิ่นอยู่บริเวณนั้นเนาะนะครับ ก็เพิ่นมาบอกว่าอยากให้เฮ็ดบุญนะครับ เอ่อเพิ่นว่ามีอยู่สามสิบบาทนะครับอืมสามสิบบาทเนาะนะครับ ปู่นี่ฝันสองคืนเนาะหลังจากที่กลับจากอำเภอนาจะหลวย คืนแรกนะครับฝันฝันว่าไปกราบพระพุทธรูป แต่ว่าพระพุทธรูปนะครับมาเป็น อ่าเป็นพระสงฆ์นะครับ เป็นเอ่อเป็นพระอืมนะครับ ก็ได้เว้านำนะครับก็มาย้ำว่าอย่าลืมเฮ็ดบุญนะครับสามสิบบาทนะครับอืมเอ่อบ่มีเงินก็เฮ็ดให้แน่สักสามสิบเพิ่นสิซื้อว่าเป็นตัวเลขบ่สิมาย้ำว่าเลขสามสิบนี่มันอยู่แล้วบ่นะครับก็ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมมักจังตามเนาะนะครับบ่มักก็ผ่านนะครับ อีกคืนหนึ่งมานะครับก็ฝันว่าได้เมีย อืมฝันว่าได้เมียแล้วก็มีลูกน้อยเป็นลูกแม่ยิ่งนะครับ แล้วก็ลูกน้อยนั่นขี่ใส่มือเออนะครับฝันแนวนี้นะครับท่านผู้ชมก็ลองตีเบิ่งให้แน่นะครับ เพราะว่าแอดก็บ่ค่อยสันทัดในเรื่องของการแปลตัวเลขปานใดนะครับอืมก็จังไดก็ฝากท่านผู้ชมไว้เนาะนะครับแจ้งไว้ว่าปู่เฮานี่ฝันก็บ่ค่อยเข้าแล้วนะครับอืมเนาะนะครับ แต่ว่างวดนี้บ่ได้ฝันนะครับ แต่ว่าไปเอาเลขเลยนะครับ ได้สองสามศูนย์แต่ว่าหลักๆนี่ก็คือเน้นสามศูนย์เนาะนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานกับตัวเลขแนวทางของปู่ยอดนะครับ ในงวดวันที่สิบหก เอ่อหกเจ็ดนี่เนาะเอ่อสิบหกกุมภาพันธ์เนาะนะครับมันหมานสุขสุขคนครับผม สวัสดีครับ